เป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาคอมเมนต์ โอ้ย จะแม่นดีใจแฮงค่ะ มีกำลังใจค่ะ
เปิดฝากั้งนำ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องกินแซ่บบายส่วยปุ๊ดลุ๊ดนะคะ มื้อนี้ก็มีเมนูตำตีนไก่ขนมจีนค่ะ บ่ได้เอาลงไปตำค่ะ ตำขนมจีน อุ้ย หก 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง เพีย ต้มตีนไก่เปื่อยๆ มื้อนี้ มาค่ะ กินนำกันค่ะ ลุย ผักเฮาก็มีแตง มีผักกาด ผักชี หอมแขกค่ะ กินเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ แมงวันก็อยากนำพี่น้อง กินนำกันโลด แซ่บคือเก่าค่ะ เป็นนำปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกแซ่บ ตีนไก่โลหนึ่ง ต้มเปื่อยๆ คึดอยาก ผักชีค่ะ ผักเหลือจากกินอันเมี่ยงหมูมื้อก่อน ตำใส่บักหุ่งหน่อยหนึ่ง ติดใจกินสดอันนี้เลยพี่น้อง <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันกินสดแซ่บ แต่ก่อนก็มีแต่นึ่งลวก บ่เคยกินสดจักเทื่อ ไปดำนา เล็บยังดำทันได้อันล้างล่ะพี่น้อง แต่มันยังสะอาดบ่พอ ไปดำนามาเคิ่งมื้อ มื้อวาน ต้มจนเปื่อย มาค่ะ มา มากินนำกันพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมาอำนาจแวะมากินข้าวกินปลานำกันได้เด้อค่ะ มากินข้าวนำสาวสวยได้เด้อค่ะ <laughs> สาวสวย เป็นหยังคือชื่อสวยบ่ <laughs> ยังบ่เว้าให้ฟังดอก ยังบ่มีไผอยากรู้ <laughs> จริงๆอะมีส้มผักเสี้ยนเพิ่มพี่น้อง เทน้ำออก บีบน้ำออก ตั้ง ใส่ถ้วยเรียบร้อยเตรียม ย่างมาอัน หยิบขนมจีนคราวเดียวกลับไปไก่เตะ เตะคว่ำ <laughs> อดกินเลยพี่น้อง กินบ่ทันผักสีเหลืองวะล่ะ ผักกาดหิน หินอีหลี ออกดังหินๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บ หมาตาบอดก็ย่างไปไสก็ไปนำพี่น้อง เสียวมาตำกล้องอีหลี <laughs> อ่ะ แมงวัน ดำนาว่าก็ดำแต่เครื่องมือ กล้าบ่พอ ไคอยู่ฟ้าครึ้มมื้อวานไป ปวดขาคัก <laughs> ไปดำซอยเอื้อยเพิ่น ส่วนมากก็มีแต่เอื้อยค่ะ อยู่เฮือนเฮ็ด กับพี่เขย อร่อย หอมแขก บ่ค่อยหินปานใด บ่ค่อยหืน บ่ค่อยหินบ่ <laughs> บ่ค่อยเผ็ด นัวแฮงพี่น้องเอ้ย ว้าว คอลลาเจนบ่เพิ่นว่า ตีนไก่มีคอลลาเจนบ่พี่น้อง <laughs> กินบุบบับบุบบับเข้าละอิ่มเลย ซื้อไมค์มาก็ใช้บ่เป็น ใช้บ่ได้พี่น้อง เสียเงินถิ่มซื่อๆ ไมค์แบบถูก สะใจ ตีนใหญ่ๆ ต้มเปื่อยๆ แม่นเลยมักคัก ยายเอิ้น หยุดวิดีโอไว้ ยายเอิ้นเมื่อกี้ ล็อกประตูไว้ เพิ่นเข้าบ่ได้ กินต่อค่ะ อ้า หยุด หยุด บุญ ไปนู่น ไป ตำสะ ตำซ้ายไปหมาเขาก็หยุด หยุด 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 อ้วนไหมเนี่ย อ้วนไหมเนี่ย หมาพี่น้องชื่ออ้วน ชื่อบักบุญ บักบุญนี่เป็นหมาตาบอด หมาหลงมาค่ะ ตาบอดสองข้าง ตาบอดแจ้ง ตาใสแต่ว่าแนมบ่เห็น เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน เปิ้นเอาอยู่บ่ นั่นน่ะ ลืมข้าว ลืมข้าวคุยกับหมาเสย อ่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน เข้ามาคอมเมนต์ โอ้ย จะแม่นดีใจแฮงค่ะ มีกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ครับ สวัสดีครับ